Good afternoon, ladies and gentlemen. First of all, I would like to welcome senior executives of U O B Thai, senior executive of Prudential Thailand, executives, area manager, branch manager from U O B Thai and Prudential Thailand, and also please welcome honorary guests. Welcome all of you to the twenty ten Top Award and twenty eleven Bank Assurance Kickoff. My name is Annie. I will be the M C for the event. Ladies and gentlemen, senior executives, executives, and all honorary guests, right this moment, please welcome Mister Wong Kim Chung, President and Chief Executive Officer of U O B Thai. Please welcome him to the stage and give us a very warm welcome speech. Thank you. ตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตกล่าวแปลที่ท่านได้พูดสักนิดนึงนะคะ ท่านก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เราได้เริ่มต้นปี สองพันสิบเอ็ด นี้นะคะด้วยกิจกรรมยิ่งใหญ่ระหว่างบริษัท Prudential และธนาคาร ยู โอ บี นะคะ และเพื่อเป็นการแสดงความชัดเจนนะคะ จึงมีงานดีๆในวันนี้ขึ้นนะคะ โดยส่วนตัวแล้วท่านก็รอคอยงานฉลองแบบนี้อยู่นะคะ ด้วยเหตุผลหลักๆสองข้อเลย นั่นคือเป็นโอกาสที่จะได้ thank you แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับการทำงานที่หนักในปีที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงนะคะเหตุผลข้อที่สองนะคะท่านก็จะมีโอกาสได้ร่วมแสดงจุดยืนในการให้การสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้บริหารระดับสูง นั่นก็คือการมอบรางวัลนะคะให้แก่พนักงานยอดเยี่ยมทุกๆท่าน รวมไปถึงนะคะก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยพบปะนะคะกับเรียกว่าผู้ที่มีความสำคัญนะคะกับโอกาสทางธุรกิจของพวกเราทุกคนนั่นเอง และสำหรับงานในวันนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าจะเติบโตไม่ได้เลย ถ้าปราศจากทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้ Just let's count together, ladies and gentlemen. Five, four, three, two, one. Congratulations. ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับธนาคาร ยู โอ บี นะคะ และบริษัท Prudential ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะสำหรับนะคะงานในวันนี้นะคะแน่นอนที่สุดค่ะก็เป็นเสมือนเพียงจุดเริ่มต้นนะคะที่จะทำให้ทุกๆท่านในที่แห่งนี้นะคะได้เป็นการเหมือนกับมีกำลังใจนะคะที่จะก้าวผ่านนะคะปีนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ <laughs>